ข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องปริญญ์เผาประชาธิปัตย์พรรคแตกบุญเก่าหมดกรณีของปริญญ์พานิชภักดิ์อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นสถานการณ์แผ่นดินไหวกลางประชาธิปัตย์ชนิดที่ว่าเกิด after shock ตามมาหลายลูกในทางการเมืองรวมทั้งจำนวนเหยื่อที่เข้าแจ้งความร้องทุกข์นับสิบรายแล้วกลายเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตของประชาธิปัตย์ทุกวันนี้ถูกคำครหาจากสังคมกระทบฟื้นศรัทธากลับมาเพราะเป็นเรื่องคอขาดบาดตายทางศีลธรรมที่สังคมรับไม่ได้กรณีของปริญญ์สร้างความตกใจให้กับสังคมอย่างมากเพราะมีผู้เสียหายจำนวนมากและส่อว่ามีพฤติกรรมเช่นนี้มานานแล้วเกิดคำถามว่าเหตุใดเรื่องต่างๆจึงเพิ่งมาแดงตอนนี้ทันทีที่เหยื่อรายแรกเปิดความจริงผ่านทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนำมาสู่การเปิดโปงครั้งใหญ่รวมทั้งคลิปเสียงและภาพจุดเกิดเหตุถูกเผยแพร่ทำให้ประชาธิปัตย์อยู่เฉยไม่ได้อีกต่อไปในช่วงแรกๆเป็นไปตามฟอร์มประชาธิปัตย์นิ่งดูสถานการณ์หวังให้เรื่องเงียบพร้อมกับมีท่าทีที่ถูกมองว่าตัดหางนายปริญญ์ให้พ้นพรรคเพื่อให้เป็นเรื่องพฤติกรรมส่วนตัวทำให้ปริญญ์โดดเดี่ยวทันทีแต่เหยื่อกลับแสดงตนไปแจ้งความมากขึ้นรวมทั้งกระแสสังคมที่กดดันอย่างหนักทำให้ประชาธิปัตย์ต้องรับสภาพยอมพูดขอโทษหลังปากหนักมาหลายวันงานนี้ว่ากันว่าชวนหลีกภัยผู้ใหญ่ของประชาธิปัตย์เป็นผู้สะกิดให้ประชาธิปัตย์ต้องรับผิดชอบหลังเข้าไปสยบศึกลายประชาธิปัตย์เดือดที่กำลังเปิดศึกแฉเรื่องใต้เตียงกันเองใครเป็นชู้ใครเป็นกิ๊กกับใครทำเอาสะเทือนไปทั้งประชาธิปัตย์ใครมีแอบซ่อนด้านมืดไว้โดยชวนได้เข้าห้ามศึกพร้อมย้ำว่าอย่ากลัวและอย่าหนีปัญหาจึงนำมาสู่การแถลงข่าวขอโทษสังคมเมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าประชาธิปัตย์ต้องก้มหน้ารับชะตากรรมไปเต็มๆเพราะเป็นคนดึงปริญมาร่วมพรรคจึงเกิดคำถามเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติขึ้นมาแม้พรรคจะมีข้อบังคับอยู่ ยี่สิบเอ็ด ข้อเพราะเรื่องของปริญคนในประชาธิปัตย์ก็รู้กันเต็มอกรู้กันดีมาตลอดการเข้ามาของปริญที่ขึ้นมาเป็นรองหัวหน้าพรรคมาดูเรื่องเศรษฐกิจเป็นเด็กสร้างให้มาแทนมือเศรษฐกิจอย่างกรจาติกวณิชที่ลาออกไปและที่สำคัญปริญเพิ่งได้รับแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการศูนย์เลือกตั้งผู้ว่ากทมของพรรคด้วยสิ่งที่จุรินทร์ย้ำคือตนเองจะไม่ลาออกจากหัวหน้าหรือให้กรรมการบริหารพรรคลาออกโดยขอให้มองสองมุมเพราะในอีกมุมจะถูกมองว่าหนีปัญหาได้ดังนั้นจึงต้องอยู่เพื่อแก้ปัญหาต่างๆและเพื่อแสดงสปิริตเท่าที่ทำได้ไม่ให้สะเทือนไปถึงรัฐบาลแต่จุรินทร์เลือกลาออกจากการเป็นประธานสองบอร์ดได้แก่คณะกรรมการส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศและคณะกรรมการยุทธศาสตร์และนโยบายสตรีแห่งชาติโดยบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มอบให้วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบแทนพร้อมระบุว่าไม่ส่งผลต่อรัฐบาลนอกจากนี้จุรินทร์ได้สั่งสังคายนาประชาธิปัตย์ตั้งสองคณะกรรมการขึ้นมาซึ่งก็ถูกวิจารณ์ว่าเพื่อแก้เกี้ยวหรือวัวหายแล้วล้อมคอกได้แก่คณะทำงานตรวจสอบกรณีที่เกิดขึ้นเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและกำหนดมาตรการป้องกันและเยียวยาให้กับผู้เสียหายพร้อมตรวจสอบคุณสมบัติผู้ที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคนอกเหนือจาก ยี่สิบเอ็ด ข้อที่มีอยู่ในข้อบังคับในรัฐบาลงานนี้ไม่มีพรรคไหนอยากข้องเกี่ยวด้วยปล่อยให้เป็นเรื่องภายในประชาธิปัตย์เพราะในสังคมนักการเมืองจับไปตรงไหนก็เจอตอหมดในเรื่องเหล่านี้แต่เรื่องคดีความก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายบ้านเมืองส่วนเรื่องการเมืองก็ต้องมองให้ลึกซึ้งผ่านตัวละครต่างๆที่ปรากฏขึ้นมารวมทั้งสถานการณ์เช่นนี้ย่อมมีผู้เห็นโอกาสเกิดขึ้นในทางการเมืองสภาพของประชาธิปัตย์ในวันนี้เรียกว่าอยู่ห้อง ไอ ซี ยู อยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจเปรียบได้กับบุญเก่าที่สั่งสมไว้หมดยุคส่งเสาไฟฟ้าก็ชนะเลือกตั้งด้วยภาพลักษณ์การเมืองที่เปลี่ยนไปจากอดีตเหตุการณ์ปริญเอฟเฟกต์ทำให้สนามกทมของประชาธิปัตย์สะเทือนทั้งองคาพยพดอกเตอร์เอ สุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์ผู้สมัครผู้ว่ากทม.
แม้จะยังลงพื้นที่สู้ต่อ แต่ก็เสียรังวัดและเสียเซลฟ์ไปด้วย ส่วนผู้สมัครสกที่เป็นฐานเสียงสำคัญของประชาธิปัตย์ก็ปาดเหงื่อเช่นกัน ที่ต้องจับตาอีก step คือในสภาวะที่ประชาธิปัตย์กำลังเผชิญวิกฤตซ้อนวิกฤตเช่นนี้ย่อมทำให้สสหรือคนประชาธิปัตย์ที่อยู่ระหว่างชั่งใจเปลี่ยนโปรย้ายค่ายตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแน่นอนดังนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้จึงเป็น after shock ที่จะตามมาอีกหลายลูก เรียกได้ว่ากรณีปริญญ์ถือเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่เผาพรรคประชาธิปัตย์รับกรรมกันทั้งพรรค ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งทาง Facebook YouTube News One เว็บไซต์ เอ็ม จี อาร์ และ Sondhi App วันนี้ดิฉันและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ